มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับเฮลั่น ใหม่เซอร์ไพรส์หวานใจ เต๋อ เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงนะคะ ต่างก็รอข่าวดีสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกากับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ ที่ความรักของทั้งคู่กำลัง in love สุดๆค่ะ เพราะว่าทั้งคู่มักจะมีรูปคู่หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามความน่ารักอยู่เสมอๆนะคะ จนแฟนคลับต่างรอว่าเมื่อไหร่นั้นทั้งคู่จะประกาศข่าวดีกันสักทีค่ะ หลังจากที่คบหากันมานานแล้ว ล่าสุดค่ะทำเอาหลายๆคนเฮกันดังลั่นนะคะ นึกว่าหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์จะได้ฤกษ์งามยามดี ขอสาวใหม่สละโสดซะแล้วค่ะ แต่ที่ไหนได้คะพอเลื่อนอ่านข้อความก็ทำเอาเฮเกอร์กันเป็นแถวค่ะ เพราะว่าภาพชุดนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดาวิทำเซอร์ไพรส์ลุงเต๋อนั่นเองค่ะ โดยมีเพื่อนซี้อย่างมิ้นท์ชลิดาแล้วก็ภูผาเตชะณรงค์มาร่วมขบวนอีกด้วยค่ะ โดยสาวใหม่บอกว่าเซอร์ไพรส์ดาวิ ดาวิบอกว่าติดถ่ายละคร มาไม่ได้ มาไม่ได้ ใครจะพลาดวันสำคัญของลุงได้คะ ขอให้หนังลุงปังๆ ร้อยๆเลยนะ เป็นคู่รักที่เห็นเมื่อไหร่ก็อดยิ้มตามกับความน่ารักของทั้งคู่ไม่ได้จริงๆค่ะ ขอให้ทั้งคู่มีข่าวดีเร็วๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ